ตัวอย่าง แบบแปลนบ้านของลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ได้ก่อสร้างและอยู่มา สองสาม ปีแล้ว ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมากอย่างสูง นะครับ แบบแปลนของฮวงจุ้ยที่ถูกต้องนะครับ เป็น หลักเบื้องต้นนะครับ อาจารย์จะกล่าวเป็นหลักเบื้องต้นสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้าน นะครับ หรือกำลังจะ รีโนเวทบ้าน หรือกำลังจะเลือกซื้อบ้าน ให้ใช้ แนวทางหลักการนี้ในการ สร้างรีโนเวทหรือเลือกบ้านนะครับ ข้อแรกนะครับ แน่นอนครับบ้านจะมีช่องทางเข้าออกบ้านอยู่สองช่องทาง เป็นเบื้องต้นก็คือปากประตูบ้าน และก็ประตูหลัง บ้านคือชีวิตทุกอย่างของบ้านประกอบเป็นชีวิตมนุษย์และส่งผลกับชีวิตมนุษย์ในทุกเรื่องทุกด้าน ปากจะต้องใหญ่กว่ารูทวาร ปากจะต้องกว้างกว่ารูทวารเสมอ เพื่อให้เกิดความสมดุลของชีวิตของบ้าน และก็ชีวิตของผู้อยู่อาศัย ปากประตูบ้านนะครับ ควรจะมีความกว้างอย่างน้อย หนึ่งร้อยเซนติเมตร มีความสูงอยู่ระหว่าง สองร้อย สิบ ถึง สองร้อยสิบแปด เซนติเมตร นะครับ ความกว้างนะครับ ของประตูบ้านและก็ความสูงของประตูบ้าน ส่วนประตูหลังนะครับ ให้มีขนาดไม่สูงนะครับ มีความกว้างไม่เกิน แปดสิบ เซน ความกว้างนะครับ ส่วนความสูง ไม่ควรเกิน สองร้อย เซน นี่คือหลักการมาตรฐานของฮวงจุ้ยประตู เข้าออกบ้าน ประตูหน้าและประตูหลัง นะครับ ซึ่งส่วนนี้สำคัญเป็นเบื้องต้น เพราะทางเข้าของพลังงานคือประตูหน้า ทางออกของพลังงานของบ้านคือประตูหลัง ประตูหน้าคือปากกินเข้าไป ไหลเวียนแล้วก็ถ่ายเทออกไป เกิดความสมดุลให้บ้านมีพลังงานที่ดีและสมดุลเสมอ นี่คือข้อแรก ข้อที่สองนะครับ เมื่อพลังงานเข้าสู่ตัวบ้านแล้ว เมื่อพลังงานไหลเข้าสู่ตัวบ้านแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการเบี่ยงเบน นะครับ เบี่ยงพลังงานให้ไหลอยู่ในตัวบ้านให้นานที่สุด บ้านใดนะครับ สังเกตประตูหน้าทะลุออกประตูหลังบ้านนั้น มักจะมีปัญหาทะเลาะวิวาท คนในบ้านอารมณ์ร้อน ขาดความสามัคคีและการเงินมีปัญหา มีหนี้สินคดีความเสมอ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของบ้านที่ประตูหน้าทะลุออกประตูหลัง เป็นอย่างนี้ทุกบ้านทั้งนั้น การที่เราจะต้องบังคับให้พลังงานที่เข้าบ้าน เกิดการเบี่ยงซ้ายขวา เหมือนลำไส้อะครับ เหมือนชีวิตเราเข้าปากผ่านกระเพาะ ผ่านลำไส้ที่คดเคี้ยวคดงอกว่าจะออกไป เพื่อให้พลังงานที่เข้าสู่ตัวบ้าน เกิดการไหลเวียนไปยังจุดต่างๆ ส่งผลกับชีวิตเราในเรื่องต่างๆ อย่างสมดุล ดังนั้นเมื่อพลังงานเข้าสู่ตัวบ้าน นะครับ ระยะครับระหว่างเมื่อพลังงานเข้าสู่ตัวบ้าน ก่อนที่พลังงานจะเกิดการเบี่ยง ควรจะมีระยะอย่างน้อย สี่ถึงหก เมตร เพื่อให้พลังงาน มีการชะลอ ถ้ามีระยะใกล้เกินไป นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือ สาม เมตร ใกล้เกินไป พลังงานเข้ามาอย่างรุนแรง เมื่อเกิดการกระแทกมันจะเกิดการกระจายของพลังงาน แล้วก็กระเด็นออกมา ส่งผลให้เก็บเงินอยู่ยาก เงินเข้าเท่าไหร่ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อย นะครับ เกิดภาวะย้อนทรัพย์ดังนั้น ระยะระหว่างปากประตูถึงกำแพงที่พลังงานจะเบี่ยง ซ้ายหรือขวาแล้วแต่ จะต้องมีระยะให้ได้อย่างน้อย สี่ถึงหก เมตร นะครับ ประมาณ สี่ถึงหก เมตร ดีสุดคือ หก เมตร หรือน้อยสุดคือ สี่ เมตร เมื่อพลังงานเข้าบ้าน พลังงานจะเบี่ยง เมื่อพลังงานเข้าบ้านแล้วเบี่ยงซ้าย เขาเรียกว่าบ้านมังกร จะส่งผลเรื่องการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองดี ส่งผลทั้งผู้หญิงผู้ชายให้มีความขยัน นะครับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วต้องเบี่ยงเบี่ยงขวาอย่างนี้เขาเรียกบ้านเสือ บ้านนี้ผู้หญิงจะเก่ง ผู้ชายจะขี้เกียจหน่อยทำมาหากินอาจจะเหนื่อยกว่าปกติหน่อย นะครับ ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ นะครับ แต่หลักการของคนจีนหรือฮวงจุ้ยตำราสมัยก่อนเนี่ย มักจะให้บ้านเป็นบ้านมังกรหรือส่งเสริมผู้ชายเป็นหลักก็คือเดินเข้าบ้านควรจะเบี่ยง พลังงานไปด้านซ้ายมือ เขาเรียกบ้านมังกร เมื่อบ้านพลังงานเข้ามาบ้านระยะ สี่ถึงหก เมตร เกิดการเบี่ยง ผ่าน เบี่ยงซ้ายบ้านมังกร และช่องที่พลังงานผ่านควรจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หกถึงหนึ่งร้อยเก้า เซน เขาเรียกว่าช่องทางเดิน มังกรเศรษฐี ช่องทางเดินเพื่อบีบพลังงานที่เข้าบ้านทั้งหมดให้ผ่านช่อง หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เพื่อให้เกิดช่องก็เรียกว่าช่องทางเดินมังกรเศรษฐีนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ภายในตัวบ้าน ครับภายในตัวบ้านเพื่อให้พลังงานลมเกิดการบีบตัวรวมตัวกัน แล้วก็ไหลเข้าสู่ห้องต่างๆ ก่อนที่จะออกหลังบ้าน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลักการสำคัญคือ ประตูห้องครัว จะต้องอยู่ก่อนประตูห้องน้ำเสมอ นี่หลักการถ่ายเทพลังงาน ห้องครัวคือคลังสมบัติของบ้าน ห้องน้ำคือกระปุกออมสินของบ้าน ลมที่เข้าสู่ตัวบ้านจะต้องไหลเข้าห้องครัวและเข้าห้องน้ำ แต่ห้องน้ำเป็นทั้งห้อง เก็บทรัพย์ของบ้านก็จริง แต่เป็นห้องที่ก่อเกิดอุป พลังงานน้ำเสียหรือ พลังงานน้ำอัปมงคล ดังนั้นเมื่อมันพลังงานอัปมงคลเมื่อออกจากตัวห้องน้ำจะต้องไม่ไหลเข้าห้องครัวจะต้องไหลออกหลังบ้าน ดังนั้น ประตูห้องครัวจะต้องถึงก่อนประตูห้องน้ำ ลมที่เข้าสู่ตัวบ้านจะต้องไหลเข้าห้องครัวเพื่อกระตุ้นคลังสมบัติของห้องห้องของบ้าน ให้เกิดการทำมาหากินที่เจริญรุ่งเรืองเก็บทรัพย์ได้ดี นะครับ แล้วก็ ไหลเข้าสู่กระปุกออมสินของบ้านคือห้องน้ำ แล้วก็ถ่ายเทออกหลังบ้าน นี่คือหลักการ จุดต่อไปคือประตูแต่ละจุดของบ้าน จะต้องไม่ตรงกัน ห้ามมีประตูจุดใดจุดหนึ่งของบ้านตรงกัน เขาเรียกว่าทางเดินพลังงาน เมื่ออยู่ไปนานๆเราจะรู้สึกว่าบ้านนั้นมีอะไรผิดปกติ ไม่ได้มีแค่พลังงานมนุษย์อย่างเดียวนะครับ การที่มีช่องประตูตรงกันหรือช่องประตูตรงกับหน้าต่างก็แล้วแต่เขาเรียกช่องทางเดินพลังงาน พลังงานจะเข้าออกไว เมื่อพลังงานเข้าออกไว มันจะก่อเกิดความไม่ปกติเกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้นนะครับ นี่คือและก็จะส่งผลต่อเรื่องการเงิน สิ่งสำคัญที่สุดต่อไปคือประตูบ้านกับประตูหลังนะครับ บ้านเศรษฐีร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดประตูแล้วจะต้องปิดเสมอ ไม่มีใครเปิดประตูคาทิ้งไว้ เพราะเมื่อเขาต้องการที่จะให้พลังงานลมหรือพลังงานมังกรมาเข้าบ้าน จะต้องปิดล้อมให้พลังงานอยู่ภายในตัวบ้าน ไม่ให้กินแล้วถ่ายทันที ใครก็ตามมนุษย์เมื่อกินและถ่ายทันทีเขาเรียกว่าชีวิตพิการ ชีวิตไม่ได้ร่างกายไม่ทันได้ดูดซับสารอาหาร กินแล้วขี้ทันที บ้านนั้นนะครับ แปลว่าเป็นคนที่สุขภาพแย่ ดังนั้น เมื่อเรากินเราก็ถ่ายเทวันละครั้งสองครั้ง เพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ บ้านก็เช่นกัน เมื่อกินแล้วจะต้องปิดล้อมให้พลังงานที่เข้าบ้านน่ะไหลอยู่ภายในตัวบ้าน หมุนเวียนอยู่ก่อน แล้วก็เปิดใช้เป็นบางครั้งบางคราวในแต่ละวัน ไม่ควรจะเปิดประตูหน้าหลังทิ้งไว้ เปิดแล้วให้ปิดเสมอนะครับ เปิดแล้วให้ปิดเสมอ นี่คือหลักการเบื้องต้นในการออกแบบแปลนบ้านนะครับ หรือกำลังที่จะเลือกซื้อบ้าน หรือกำลังรีโนเวทบ้าน ก็ให้ใช้แนวทางนี้นะครับ ไปใช้สำหรับสร้างบ้าน ให้บ้านมีฮวงจุ้ยที่ดี ฮวงจุ้ยคือพลังงานจากธรรมชาติที่เข้าสู่ตัวบ้าน ส่งผลกับชีวิตมนุษย์ เมื่อบ้านมีพลังงานที่ดี บ้านจะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตของผู้อยู่อาศัยทุกคนอย่างสมดุล ขอให้ทุกคนมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน อยู่ในบ้านที่อยู่อาศัยที่มีฮวงจุ้ยที่ดี เพื่อให้ชีวิตของเราในทุกด้าน โชคดีและมีชัย เฮงๆรวยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ ครูพี่เอก ฮวงจุ้ยชีวิต